ดวงราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผนแน่นความสำเร็จไม่มีหลุดมือ การงาน เดือนนี้คุณจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าอะไรควรทำต่อ อะไรควรปล่อยไป สิ่งที่เคยคลุมเครือเริ่มมีทิศทาง ขอแค่คุณเชื่อในกระบวนการของตัวเอง มีเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกับคนที่ต่างสาย แต่มาเสริมกันได้ดี งานด้านข้อมูล การเขียน สื่อ หรือวางระบบจะพุ่งมาก การเงิน วางแผนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง รายรับรายจ่ายควบคุมได้ดี บางคนมีเกณฑ์ได้เงินคืนจากหนี้เก่า หรือปิดยอดสำเร็จ ระวังแค่ความใจดีเกินอาจทำให้เสียเปรียบแบบไม่รู้ตัว ความรัก คนโสด มีคนมาแบบค่อยๆคุย ค่อยๆคลิก อาจเริ่มจากเรื่องงานหรือความสนใจคล้ายกัน คนมีคู่พูดคุยกันรู้เรื่องขึ้น เข้าใจกันในเชิงลึกมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังการจู้จี้เกินไปจากฝั่งคุณเอง สุขภาพ ต้องดูแลเรื่องลำไส้ ระบบย่อยและภูมิแพ้ แนะนำให้งดของมัน ของเย็น และกินอาหารที่ง่ายแต่สะอาดจะช่วยได้มาก คำเตือน อย่าเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นจนหมดแรง เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่มันกำลังพาคุณไปสู่สิ่งที่ใช่กว่าเดิม